สวัสดีคนดูทุกคนค่ะ และเรามาต่อกันใน EP นี้นะคะปำออกมาจากที่ Eco Camp เพชรบุรี เพื่อไปยังสมุทรสงครามค่ะ อีกหนึ่งจังหวัดที่มีชายฝั่งทะเลนะคะ และเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติด้วยปำแวะทานข้าวนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปลานกางเต็นท์ค่ะ ซึ่งวันนี้ลานกางเต็นท์ของเราเนี่ยมันจะอยู่ติดทะเลอีกเช่นเดียวกันนะคะ พิกัดจะอยู่ที่ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เดินทางสะดวกแล้วก็รถไปได้ทุกประเภทเลยนะคะ ซึ่งจะไปทางเดียวกันกับตลาดกลางสัตว์น้ำสมุทรสงครามค่ะ ปั๊มวิ่งมาบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 35 นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่มาที่นี่
ตอนแรกก็กังวลกังวลเวลามันได้ยูเทิร์นใต้สะพานนะคะ ว่ารถจะรอดได้ไหม <laughs> เจออย่างนี้คือสบายใจมากอะ ไปติดใต้สะพานมาหลายรอบแล้วนะคะแบบต้องถอยอะ ยูเทิร์นใต้แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะคะ ไปทางตลาดกลางสัตว์น้ำสมุทรสงครามเลย
จากเส้นทางหลักแล้วเลี้ยวเข้าไปอะนะคะ ก็ขับขี่ได้กับรถทุกประเภทเลยค่ะ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ส่วนรถตู้ของปาล์มอะด้วยความที่เราแบกรถมอเตอร์ไซค์ใส่ rack ท้ายมานะคะ พอมาเจอสะพานแบบนี้โอ้โห
โอ้ย
<laughs> รู้สึกว่าโอ๊ยมันจะโดนขูดกับ rack ด้านท้ายหรือเปล่าอะนะคะ เพราะว่ามันจะเจอกรณีที่ขึ้นสะพานแล้วหน้ารถมันเชิดขึ้นอะ rack ท้ายจะขูดกับถนนบ่อยค่ะ แต่ว่าก็รอดอยู่นะคะ เส้นนี้ แล้วก็เราขับมาเรื่อยๆตามพิกัด GPS นะคะ ทางมันจะแค่เป็น 2 เลนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นชุมชนที่จะมีคนสัญจรกันเยอะนิดนึงก็ต้องขับระมัดระวัง ตามไปทางแหลมใหญ่รีสอร์ทนะคะ ทางนี้ได้เลยค่ะ ตามป้ายกันมาก็เป็นทางเดียวกัน แต่ว่า GPS อะค่อนข้างแม่นยำนะคะ แล้วพอเห็นแยกตรงนี้ก็เลี้ยวขวาไปได้เลยค่ะ
ถ้าใครไม่มาทานอาหารที่ลานกางเต็นท์เลยก็เตรียมวัตถุดิบมาได้เลยนะคะ มันซอยลึกเลยแหละ
หลังจากนั้นอีกนิดเดียวก็เลี้ยวซ้ายมือค่ะ จะมีป้ายบอกนะคะ ขับเข้าไปอีกประมาณ 800 เมตร จะเป็นเส้นทางดินแดงแล้วค่ะ แล้วก็จะมีความเละเทะนิดนึงเวลาฝนตกนะคะ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นนะ หลังนี้นะคะ เพราะว่าแถวนี้จะมีคนมาตกปลาเยอะ เป็นกุลิโกะป๊อกกี้นิดหน่อยนะคะ ดินมันเละอะฝนมันตกเยอะ
ที่นี่คือปากอ่าวแม่กลองแคมปิ้งนะคะ เป็นลานกางเต็นท์แล้วก็ตกปลาพร้อมกับจำหน่ายอาหารทะเลสดค่ะ ที่บำอึ้งเลยคือค่ากางเต็นท์ของที่นี่คนละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อคนต่อคืน โดยที่มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วย สัญญาณโทรศัพท์ดีทุกเครือข่ายเลยค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารมีอาหารทะเลสดๆจำหน่ายในราคาที่ไม่ได้แพงด้วย มีเต็นท์ให้เช่านะคะ ราคาแค่แบบ 300-400 ค่ะ พัดลม เสื่อปลั๊กไฟ ชุดเครื่องนอนเขาก็มีให้เช่าด้วยเหมือนกัน หรือใครจะมาตกปลาอย่างเดียวนะคะ ก็แค่คนละ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าจะต้องออกประมาณ4ทุ่มหรือว่าแบบไม่เกินสุดๆ5ทุ่มก็ต้องออกแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือจะเป็นคนที่แคมปิ้งค้างคืนเท่านั้น มื้อกลางวันนะคะบัมก็เลยฝากท้องไว้กับที่ร้านอาหารค่ะ เพราะว่ามั่นใจว่าเขาจะต้องมีวัตถุดิบของอาหารทะเลที่มันสดแน่ๆเลยอะค่ะ เมนูนะคะที่นี่นะ กลางวันเย็นนี้ก็น่าจะฝากท้องนี่เลยอะค่ะ มาแล้วค่ะ สั่งเป็นกุ้งเผาครึ่งโลนะคะอันนี้ครึ่งกิโล กินแค่นี้แหละไม่กินข้าวด้วย ลดน้ำหนัก แคร่ไม้พวกนี้นะคะ ก็คือกางเต็นท์ได้นะ ส่วนมากเขาจะมากางตรงนี้แหละ ตรงนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่มากางเต็นท์แล้วก็มาตกปลาได้
เราต้องหัดตกนะรู้เปล่า เพื่อการดำรงชีพของเรา
หนูว่าหนูไปซื้อง่ายกว่า
Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house, I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stay.
นี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องเอามอเตอร์ไซค์ลงมาข้างล่างก่อน เพราะว่าโต๊ะอยู่ลิ้นชักท้ายรถ ซึ่งเราเลยไม่มีโต๊ะใช้นะคะ ยังไงก็ต้องเอามอเตอร์ไซค์ออกมาเผื่อขี่ไปหาซื้ออะไรกินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นรถใหม่
Feeling that we said goodbye too soon.
I know the hour's getting late. I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing from drunken nights to Sunday mornings and how you smiled.
ห้องน้ำนะคะก็จะอยู่ด้านนี้นะมีอ่างล้างมือตรงนี้ค่ะ ก็ห้องน้ำเป็นชักโครกนะคะมี ฝักบัว
This isn't how it's supposed to
นี่ห้องนี้ดีอยู่ไหมนะ โอเคเหมือนกันค่ะ มีอยู่สี่ห้องนะคะก็ผู้ชายสองห้องผู้หญิงสองห้องนะ
That we said goodbye too soon. Wish you'd stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon.
ในตอนกลางคืนค่ะปั๊มก็เลยลองไปเดินดูเขาตกปลากันนะคะ มีเป็นแบบครอบครัวมีน้องๆมาตกปลากันค่ะ ก็น่ารักดีค่ะ เป็นกิจกรรมครอบครัวที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อากาศลมดูสังเกตได้เลยจากเสื้อกางเกงปั๊มนะคะลมค่อนข้างแรงค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มียุงแหละ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย ก็คึกคืนดีนะคะ
อุ๊ยอันนี้จะเป็นปลากรดนะคะ มันเหมือนปลาดุกเลยนะคะ
ใช่
ปลากดขาวค่ะ นี่ค่ะเขาตกได้ปลาจวด จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ น้อง เก่งมาก เดี๋ยวไปอยู่บนรถกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ทำไม่ได้เปิดไฟบนรถไว้นะคะ เพราะว่า กลัวยุงแมลงมันเข้ามา แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรา เก็บตัวอยู่แต่ในรถละ ไปเข้าห้องน้ำอะไรมาเรียบร้อย ที่นี่นะคะจะมีเสียงเรือแล่นไปแล่นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนกลางคืน ก็อาจจะ ทำให้แบบมีเสียงอยู่บ้างนะคะ ไม่ได้แบบว่าเงียบไปเลย แล้วก็อากาศในรถอะร้อนไม่ค่อยมีลมนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว หลับดีกว่านะคะ เอาแรงแล้วก็พรุ่งนี้มาดูวิวตอนเช้าที่นี่กันอีกทีหนึ่งค่ะ ในตอนกลางวันนะคะปำรู้สึกว่าลานเนี้ยเป็นอีกหนึ่งลานที่สวยค่ะ บรรยากาศดีมาก แต่พอตอนเช้าค่ะ แสงพระอาทิตย์ที่ขึ้นทางด้านนี้ปำรู้สึกว่าปำให้เลยว่าลานกางเต็นท์นี้เป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์นะคะ ในช่วงเช้าและแสงพระอาทิตย์สวยมากๆอีกที่หนึ่งเลยค่ะ ในตอนเช้าน้ำก็จะลดนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินมาตรงนี้ได้ แล้วก็มันสามารถที่จะงมหอยนะคะ หรือว่าหาอาหารทะเลสัตว์ทะเลต่างๆ ในช่วงเช้ากันได้ค่ะ ก็จะมีชาวบ้านเขามางมหอยหาปูหาปลากันเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าปำขอไม่ลงนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปที่อื่นต่อค่ะ บรรยากาศตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะปำพูดสั้นๆได้เลยว่าที่นี่สวยมากๆจริงๆค่ะ
อ่ะลองอยากให้เธอลองเที่ยวคนเดียวก็สุขใจ ความสุขอยู่ที่ตัวเรามองทะเลฟ้ากว้างไกล เดินชายหาดยิ้มให้ใจ ลมเย็นคลื่นเบาๆแค่นี้ก็พอก็สุขใจ อ่ะลองออกไปลอง ลอง ออกไปลอง ออกไปลอง ออกไปดู อ่ะลองออกไปดูเธอจะรู้จะเข้าใจ โลกนี้งดงามเหมือนฝัน อ่ะลอง ออกไปลองใจเธอจะพบแสงงองภัย อ่ะลองอยากให้เธอลองเที่ยวคนเดียวก็สุขใจ ความสุขอยู่ที่ตัวเรามองทะเลฟ้ากว้างไกล เดินชายหาดยิ้มให้ใจ ลมเย็นคลื่นเบาๆแค่นี้ก็พอก็สุขใจ อ่ะลองออกไปลอง ลอง ออกไปลอง ออกไปลอง ออกไปดู อ่ะลองออกไปดูเธอจะรู้จะเข้าใจ โลกนี้งดงามเหมือนฝัน อ่ะลอง ออกไปลองใจเธอจะพบแสงงองภัย อ่ะลองออกไปลองใจเธอจะพบแสงงองภัย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะประมาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมูฟไปอีกที่หนึ่งวันนี้จะเข้าไปที่สมุทรสาคร เอ้ยไม่ใช่สิ สมุทรปราการเลยนะคะ เราจะไปที่ลานเคยแคมปิ้งกันค่ะ เดินทางกันค่ะ 9:30แล้วนะคะ
ปามว่าสมุทรสงครามมีดีที่ลานกางเต็นท์นี้อีกที่หนึ่งแล้วค่ะ ที่รอให้ทุกคนได้ไปแวะเวียนไปแคมปิ้งไปเที่ยวกันนะหรือว่าไปทานอาหารกันก็ได้เลยนะคะปามแนะนำค่ะ แล้วก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ราคาถูกมาก แล้วก็ปลอดภัยด้วยในคืนนี้นะคะปามเหมาลานคนเดียวเลย ไม่มีคนอื่นมาแคมปิ้งเลยค่ะ ก็ยังรู้สึกว่าปลอดภัยค่ะ มีเจ้าของเขาอยู่พักนะคะ ในบริเวณร้านอาหาร เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจกันได้นะคะ ฝากเอาไว้ละกันค่ะสำหรับใน EP นี้ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงไปดูกันใน EP หน้าค่ะปามจะพาทุกคนไปงมหอยกันที่จังหวัดสมุทรปราการนี่เองนะคะ หลาย ๆ คนคิดว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมจะไม่มีลานกางเต็นท์ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูความสนุกและความน่าสนใจกันใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันได้เลยค่ะ กับช่อง Along ของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ